คนอีสานเฮานี่ ฮักกันไว้คือข้าวเหนียวปั้นบักใหญ่
เออปั่นแจน
เออ ปั้นบักใหญ่บ่ปั้นแกนล่ะเออมันอิ่มมันจะสีอิ่มเพิ่นว่าไปพุ่นกินป่า
เออ
มาเฮี้ยนคอยนี่กินข้าว
เออ
เออ
ไปพุ่นกินเขา
เผาเหล้า
มาพี่
ไปเฮี้ยนเจ้าคอยสิเผาเฮี้ยน
เอาเดี๋ยวสินับอำเภอมาที่นี่เอาเวอร์มา มหาสารคามมีจักอำเภอเวอร์
และมาเห็นเจ้าผู้สาวงามไทยลาม โอ้ยเด้หนอโอ้ยมางามกระดอเนี่ยก็ล่ะ พี่ขอเอาดอกแม่เด้อ เสียงกระแหก
เดี๋ยวก็อยากฟังไล่แค้นการเตียนก่อนขึ้นสักกันยังขึ้นไหมเอาตันอวยละละอวยลงละ
โอ้ย ทำน้องข่อยบ่เออ เอาก็เสียก่อน
อยากฟังเวลา
ก่อนลำเพิ่นมาดัดใจ
นี่คนไทยเฮาต้องทุกคนตื่นเช้าขึ้นมาแปดโมงเช้า
เออ
ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
กษัตริย์
นี่ต้องมีเพราะฉะนั้นอ่ะมาละตีละครั้งมา
ยืนตก มาเห็นดีแต่
อุ้ยน้ำตาค่อยไหล
เวลาแปดนาฬิกา แอบกระซิบเป็นพ่อครับ
อ้าวที่สุดเนี่ยบ่นำสับตอนนี้ฟังนาฬิกาแล้วเราปรับฟังเสียงรถไฟแล่นบุดวอนวอนมากประเทศ
บัตรบัตรเลาะวิทยุบัตรผ่านไฟ
ขึ้นมาจากหัวลำโพงได้เบิดได้กี่แม่นบ่
เออแม่
ขึ้นเมียบ้านเมียซองอีสานบ้านเฮาได้บัดที่นี่
ไม่เอา
อ่ะไป
เสียงรถไฟโอ้ยหาย
ปลอดเอ้ย เวอร์
อะไรวะ
เมียบ้านอีสานบ้านเฮา
เรียกว่า
ไปเอาบุญกฐินเด้อ
แอลเงินดิจิตอลเมืองเมืองกูน่ะ
เอาขึ้นรถขึ้นรถเพื่อได้ไปใส่อยู่ในพื้นที่ ออกจากหัวลำโพงวอนวอนมาแล้ววันนี้นี่เอา
เออ ไปแล้วบัดนี้
ผ่านสถานีบางเขนแล้วเนี่ย
อ่า
ขามลำตะคองยองยองเราที่เหนียวมาไว้เด้
รถบัสสิความล้างรถไฟรถไฟเด็กดัง พอเด็กตึงมาหลับผู้ใดเหรอ
มึงละ
ฮอดปากซองแล้ว
ปากซองแล้ว
เข้าสู่ประตูอีสาน
ประตูอีสาน
เขาคอยเห็นอยู่
เห็นยัง
เอาเอกลักษณ์ของคนอีสานนี่คือแช่น
อ่า
แค่น
พระเจ้าเฮ็ดไปอยู่ทั้งผู้
เออ
เออ
แช่นดวงบักใหญ่หนึ่ง
สู้มือก็ยังยั่งอยู่
แช่นดวงนั้นเป่าบ่ได้ดอกคอยว่า
ปากพระ เป็นยัง
ไปยัง
เสียเอาเอาอย่างบ่เป่าสิเป่าได้ อาบริกายปากซองมาแล้ว
มา เดี๋ยวนี้หอดเขาโคราชแล้ว
แม่น
อวยเขาเมืองขอนแก่น
สิมาเข่าเขาคอได้บัดนี้
อ๋อ
มึงสิไป
แล่นไปฮอดยังเพชรบูรณ์พุ่นนะ
แล่ไปตายยังก็บุญ
เข้าสู่จังหวัดขอนแก่นแวะเข้ามหาสารคามฮอดบ้านกระบากเล่าดอกไม้แล้ว
เออ บ้านกระบากเราดอกไม้
เอาบุญกฐินฟังล่ำสันเตอร์มาที่นี่ อีกมานับไปลูกมานับไปบัดนี้เนี่ยฮอดแล้วฮอดสารคามแล้ว
แล้วมาเห็นเจ้าผู้สาวงามไทยลำลาม โอ้ยมางามโนก็ดอกพี่ขอเอาแน่เด้อ เออ และจนพี่เกิดได้หลงมากเด้อปักใจสิขอไข่เอว่ากา ปากกระจื้อว่าไรได้ลกกว่าล้ำมัน
อ่า
กล่าวคำกับนางนอง
โอ้เก่งเก่งเก่ง
หนึ่ง
หนึ่งจะไหนพอมึงเฮียแตกแล้ว
อันนี้ก็ลบกว่าล่ำนี่ เดี๋ยวนะ
สิขอไขว่าจาว่าเป็นเด้อขอนเกี่ยว คือได้แล้วบาทนึง แต่ไอเที่ยวเอ้ยไปมาโนลายมอง เมืองไทยเอ้ยเมืองลาง บ่คือนางสาวเมืองสาเด้อละดนคนเด้อนี่ดอกแม่นสวย
ว่าท่านหอดจากอำเภออยู่ลูกกำลังบรรยาย
ผมมวยเอ๋ยสาวสวยว่าปี
หนึ่งมันเออ
นั่นกูเลยบอกก่อนล่ำ
ว่าทีนี่ ว่าทีหนึ่งแล้ว
ลองมุกอะมาเจอคนดีตอนที่มีงาน
อุ้ย ลำไทย แสดงว่าไปอยู่กรุงเทพโดน
แม่น
ปทุมเอ๋ยของพระนางเด้อเบ่งบาน โอ้ยมึงแต่จริงไว้มันโกน
เออไปตัว ลงก่อนแล้วมันก็เออเออเออตัว
เนี่ย
เอา
สาวตาหวาน สาวงามเอ้ยแม่อยู่พิมพ์
เออ
เอาจังสิ เวอร์
ได้
ผู้ใดกับหามาหาอุ้งอิงหรือมาเพื่ออย่าง
มาเพื่อเอาเลข
<laughs> บอกเพื่อนบอกเพื่อนไปว่า
อ่า
หลายผู้หลายคนฮอดมือวันที่สิบสี่สิบห้า
แม่น
ไปหากกไม้ใหญ่เด้
ตั้งต่อนะ
ถากพร้อมถากถากได้มีดถากดีๆขันหาแตงเป่าสังเคเรียบร้อยแม่นบ่
อ่า
อ่า
ท่าแป้งปึ๊บเลย
อ่า
แม่นบ่สาธุเด้อผู้หมุนกับยุบางกอกพุ่นละผู้บอกกับยุกกไม้นี่ล่ะ
เพื่อนมา
เออ แมน
ก็ไม่ใช่แล้วล่ะ
ถากกดไม้
ด้วยลัทธิของความเชื่อ
ใช่
เชื่อว่าสิเป็นที่เมืองใด
เออ
เออด้วย
งวดงวดนี้ได้ตัวไหนล่ะลูก
ด้วย
ยังก็พอ
แต่ว่าก็ได้ตัวดีแล้ว
ได้ตัวไหน
มาหน่อยหลวงพ่อให้สองตัว
เออดี
ได้ตัวขาวกับตัวแดง
เอา
เอาบอกเตือนพี่น้องแน่บัดที่นี่เอา
เล่นพอดีพองามเด้อ
เนี่ย
อันนี้มันไม่นับดอกลูกไป
อันนี้ว่าไม่นับอันนี้ว่าไม่นับ
และศาสนาสองพันหาวัดกะมีตะลวงตา